สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องวันนี้สิพามาปลูกผักเด้อเสร็จ ยายบานมาทำอะไรคะ
มาปลูกผัก บ่แม่นเอาเฟี้ยงก่อน
เอาปลูกผักสวนครัวเหรอคะ
จ้า
เอ้ยพี่น้องหลายเด้อค่ะวันนี้ยายบานชวนพี่น้องมาอีกแน่ๆมาหน่อยคนอยู่
ลงไปที่ละลง
เอ้ยไปอยู่นี่แหละ สิพาไปเบิร์คนสวยเด้อค่ะ อันนี้คนสวยของเฮาค่ะ ยอดวิวมันกับหลักพันพุ่นละ <laughs> คุณยายบัวคนสวยมาทำอะไรคะ <laughs> คุณยายบัวมาปลูกผักเอิญพี่น้องมาปลูกผักนะคุณยาย
เพนหันมาเพน มาเด้อพี่น้องมาปลูกผักซอยในเด้ออยู่วัดค่ะปลูกแล้วงามๆก็เก็บไปกินน้ำแน่
<laughs>
ใช่เห็น
วิธี นี่น้องโอเพนก็มาด้วยนะคะ <laughs> น้องโอเพนสุดหล่อไปพูด
ไปติดไปติดมันจังกัน มันจะบ่
วิธีปลูกผักเตรียมแปลงค่ะพี่น้อง เตรียมแปลงปลูกผัก เด็ดออกเด็ดใบมันออก
ตัดตัดเนี่ย ตัดกับเด็ดออก
วิธีปลูกผักค่ะ ผู้นี้ก็เตรียมแปลงค่ะผู้นี้ก็เคลียร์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 อย่างเดียวค่ะผู้ปลูกก็ปลูกปลูกอย่างเดียว ระวัง
มันผู้ใดสิเข้าไปอ่ะ
เจอเจอเจอปลูกแต่ผักค่ะ
บ่ตีก็ได้ดอกเพราะงี้ล่ะมันสิบ่งามก็ตรง
อืม อืม